สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะ ดับบนทุกหลักนะคะแล้วก็ดับสิบหน่วยนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ ดับบนทุกหลักนะคะงวดที่แล้วนะคะแอดลงให้นะคะดับเกินสามปีนะคะแอดเลือกมาในงวดที่แล้วนะคะนำเสนอให้กับเพื่อนๆนะคะดับที่หกนะคะกับดับที่หนึ่งนะคะก็คือดับนะคะไม่มาที่ร้อยสิบหน่วยนะคะจะไม่ไม่มีให้เห็นในสามตัวบนนะคะงวดที่ผ่านมาเนี่ย ผลรางวัลสามตัวบนนะคะออกมาที่สองศูนย์เก้านะคะฉะนั้นหกกับหนึ่งนะคะไม่ได้ติดอยู่ในนะคะสามตัวบนนะคะก็ถือว่านะคะสูตรดับของเรานะคะดับผ่านนะคะเสร็จแล้วดับสิบหน่วยนะคะงวดที่ผ่านมานะคะก็เป็นการนะคะ คัดสูตรมาลงเหมือนกันนะคะ ก็เราได้เลขดับนะคะที่เจ็ดกับหกนะคะสามสูตรได้เลขดับสองตัวนะคะผลรางวัลออกมาที่สองศูนย์เก้านะสิบกับหน่วยคือศูนย์กับเก้านะคะก็ดับผ่านนะคะสูตรที่หนึ่งดับเจ็ดผ่านนะคะสูตรที่สองดับหกผ่านนะคะแล้วก็สูตรที่สามนะคะดับที่เจ็ดนะคะดับผ่านนะคะเราจะมาตามต่อนะคะ เลขดับนะคะ ดับบนทุกหลักนะคะก็คือดับที่ร้อยสิบหน่วยนะคะดับเกินสามปีนะคะสูตรที่หนึ่งนะคะ ดับมาแล้วนะคะเก้าสิบห้างวด สูตรเราใช้หลัก แสนสองครั้งหลัก พันร้อยบนสิบล่างสองครั้งหน่วยล่างสามครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สอง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง ร้อยท้ายครั้งที่สองและบวกค่าที่เก้าตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกศูนย์เท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกศูนย์เท่ากับหก หกบวกห้าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสี่ สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกเก้านะคะเท่ากับหนึ่งนะคะดับที่หนึ่งนะคะสูตรที่สองดับมาแล้วแปดสิบห้างวดสูตรเราใช้หลักแสนสามครั้ง หลักหมื่นสองครั้งร้อยบนหน่วยบนสี่ครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สองสี่ครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองและบวกค่าที่สาม หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกหกเท่ากับห้า ห้าบวกสี่เท่ากับเก้า เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกสี่เท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเท่ากับหก หกบวกสามเท่ากับเก้า เราได้เลขดับบนนะคะทุกหลักในสูตรที่สองนะคะดับที่เก้า ครบแล้วนะคะทั้งสองสูตรนะคะเราได้เลขดับในงวดนี้นะคะสองตัวนะคะก็คือหนึ่งกับเก้านะคะเพื่อนๆนะคะ คิดว่ายังไงนะคะถ้าตัวเลขหนึ่งกับเก้านะคะในงวดนี้นะคะไปชนกับตัวเลขที่เพื่อนๆชอบนะคะก็อย่าตัดทิ้งนะคะให้เลือกเล่นไปนะคะถ้าเรามามองนะคะเด่นบนนะคะ ร้อยสิบหน่วยแบบคู่คี่นะคะสูตรเก่าของเรานะคะเด่นที่สามห้าแล้วก็เก้านะเก้าเนี่ย ที่อยู่ในตัวเด่นเนี่ยติดดับนะคะฉะนั้นเพื่อนๆนะคะก็อย่าพึ่งนะตัดทิ้งไปนะคะให้อ่าระวังไว้ก่อนนิดนึงก็ยังดีนะคะเพราะว่าดับทุกหลักเนี่ยอัตราการเสี่ยงนะคะก็เยอะอยู่แล้วนะคะในงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกแปดนะคะเราไปดูนะคะดับสิบหน่วยกันนะคะ ดับสิบหน่วยนะคะดับเกินห้าปีนะคะสูตรที่หนึ่งนะคะดับมาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบสองงวดสูตรเราใช้หลักแสนสองครั้งหลักหมื่นหลักพันสองครั้งร้อยบนสิบบนสองครั้งสิบล่างสองครั้งหน่วยล่างสองครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่เก้า สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าเก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้าเก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้าเก้าบวกสองเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้าเก้าบวกหกเท่ากับห้าห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าเก้าบวกเก้านะ เท่ากับแปดนะคะดับที่แปดนะคะสูตรที่สองนะดับมาแล้วร้อยสามสิบเจ็ดงวดสูตรเราใช้นะคะหลัก พันสองครั้งสิบ ล่างหน่วยล่างสามครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่สองสามครั้งและบวกครั้งที่เก้าศูนย์บวกห้าเท่ากับห้าห้าบวกสามเท่ากับแปดแปดบวกสี่เท่ากับสองสองบวกแปดเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหกเท่ากับหกหกบวกสองเท่ากับแปดแปดบวกสามเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้าเก้าบวกหกเท่ากับห้าห้าบวกเก้า เท่ากับสี่ดับที่สี่นะคะสูตรที่สามดับมาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดงวด สูตรเราจะใช้นะคะหลักพันสองครั้งหน่วยบนสองครั้งหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งห้าครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบหน้าครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสี่ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่หก ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าเก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้าเก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหกเท่ากับสามสามบวกแปดเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสองเท่ากับสามสามบวกเก้าเท่ากับสองสองบวกหกนะเท่ากับแปดนะดับที่แปดนะครบแล้วนะคะสามสูตรเก่าของเรานะคะเราได้ดับสิบหน่วยบนในงวดนี้นะคะก็คือดับสองตัวบนนะคะแปดนะคะชนสองสูตรนะคะแล้วก็สี่นะคะ งวดนี้มองไปทางไหนนะคะก็ติดแต่ตัวเด่นทั้งนั้นเลยนะคะเลขดับนะคะฉะนั้นเพื่อนๆนะคะ ก็ต้องเลือกตัดสินใจกันเองนะคะในงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะแปดนะคะก็ไปชนเด่นนะคะกับตัวเด่นนะคะเทียบชนนะคะสองสูตรนะคะสี่ก็ชนเด่นนะคะกับ ตัวเด่นนะคะร้อยสิบหน่วยเทียบชนสองสูตรเหมือนกันใช่ไหมฉะนั้น เรายังไม่ทราบนะคะว่าตัวไหนนะคะจะหลุดตัวไหนจะเข้านะคะฉะนั้นให้เพื่อนๆนะคะดับชนเด่นยังเลือกเด่นไว้นะคะแต่ว่าแอดเนี่ยก็จะมานะคะ วัดดวงให้กับเพื่อนๆนะคะโดยที่แอดจะ ลองนะคะตัด ตัดนะคะคู่ชุดนะที่ไม่ติดดับนะถ้าสมมติว่าสูตรของเรานะ ดับผ่านนะคะเดี๋ยวเรามาตัดแปดกับสี่ก่อนนะคะ ตัวที่ติดแปดกับสี่นะคะ แปดกับสี่ในนี้เนี่ยถือว่านะคะไม่มีอยู่แล้วนะคะเพราะว่าอ่า ดับปักหลักนะคะติดแปดกับสี่ทั้งหมดเลยนะคะในชุดนี้เนี่ยสองตัวในนี้ไม่มีแปดกับสี่ซึ่งน่ามหัศจรรย์จริงๆเลยนะคะ แปดกับสี่ไม่ได้อยู่ในชุดตรงอยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูกันนะคะว่าดับบนทุกหลักของเรานะคะ ดับที่หนึ่งกับเก้านะคะเดี๋ยวแอดจะตัดให้เนาะ หนึ่งกับเก้าตัวที่ติดหนึ่งกับเก้านะคะ โอเคก็จะเหลือนะคะเดี๋ยวแอดจะไฮไลท์ให้เพื่อนๆนะเพื่อนๆจะได้ดูง่ายนะ เดี๋ยวเอาอันไหนที่มันดูชัดๆนิดนึงนะคะตัวที่ไม่ติดดับเลยนะคะในงวดนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่เด่นในสองตัวบนที่ไม่ติดดับเลยนะคะก็คือคู่ชุดนะคะชุดตรงนะคะสามศูนย์นะคะ ชุดตรงนะคะสามสองนะคะเบิ้ลนะคะสามสามนะคะ สามห้านะคะ สามหกนะคะ ห้าศูนย์นะคะ ห้าสองนะคะ ห้าสามนะคะ ห้าห้านะคะห้าหกนะคะ หกศูนย์นะคะ หกสองนะคะหกสามนะคะ หกหกนะคะหกหกนะคะ แล้วก็ศูนย์ศูนย์นะคะนี่คือคู่ชุดนะคะที่ชุดตรงที่ไม่ติดดับเลยนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบหกชุดตรงนะคะถ้าเพื่อนๆคิดว่าไม่น่าจะมาเบิ้ลนะศูนย์ศูนย์หกหก ห้าห้า สามสาม ก็เหลือแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เหลือแค่สิบสองชุดตรงเองนะคะ ที่ไม่ติดดับในงวดนี้นะ ให้เพื่อนนะคะเลือกวิเคราะห์พิจารณานะคะเผื่อใครชอบนะต้นทุนน้อยนะ แล้วก็เอานะคะไป คัดอีกทีหนึ่งนะคะ คัดจากอะไรนะคะ ในนี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะคัดได้ ก็จะตัดได้แค่หกศูนย์ค่ะแค่นั้นเองนะคะเพราะว่า ถ้าเรามายึดว่า เด่นบน ร้อยสิบหน่วยคู่คี่ของเรานะคะยังเดินอยู่ เขาติดที่ห้าเก้าสามเนาะเก้าติดดับไปแล้วก็เท่ากับว่าจะเหลือที่ห้ากับสามชุดนี้ก็ติดที่สาม ชุดนี้ก็ติดที่สามถ้าเพื่อนๆไม่คิดว่าเบิ้ลก็ อ่าชุดนี้นะคะสามห้าชุดนี้นะคะสามหก ชุดนี้นะคะห้าศูนย์ ชุดนี้นะคะห้าสองชุดนี้นะคะห้าสาม ชุดนี้นะคะห้าหกอันนี้เบิ้ลนะ ชุดนี้นะคะหกสอง อ๋อหกสองอันนี้ไม่ใช่เนาะหกสอง แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าอ่า อันนั้นน่ะเด่นบน คู่คี่น่ะสามารถมาได้ร้อยสิบหน่วยนะคะ อ่าประมาณนี้นะคะนี่นะคะ ชุดที่ อันนี้ก็ แอดก็พยายามที่จะเรียกว่ายังไงอะ ให้เหลือตัวที่น้อยที่สุดเด่นน้อยที่สุดนะสำหรับคนที่ต้นทุนน้อยนะคะลองแคปแล้วก็เอาไปเลือกตัดสินใจดูแล้วกันนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยดับสิบบนของเรานะคะดับหน่วยบนของเรานะคะดับทุกหลักนะคะแล้วก็ดับสิบหน่วยนะจะต้องดับผ่านนะคะเราถึงจะได้นะชุดที่อยู่ในชุดเด่นที่แอดไฮไลท์ให้นะคะก็ถือว่าเหลือน้อยชุดนะจากอ่าหนึ่งร้อยชุดเนี่ยเหลือแค่ ถ้าไม่รวมเบิ้ลก็สิบสองคู่ชุดเองนะคะให้เพื่อนๆนะคะสิบสองชุดตรงนะคะให้เพื่อนๆตัดสินใจนะคะถ้าชอบก็นำไปเสี่ยงไม่ชอบนะคะก็แค่มองผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะถ้าเพื่อนชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ